สวัสดีครับ อันนี้ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ที่ผมได้มาก็มีสองต้นนะครับเนาะ เจอต้นนั้นคือเก่าแก่สุด อีกต้นหนึ่งครับ บ่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่า คตขนุนที่มันอยู่ข้างในเปลือกครับ มันจะอยู่ข้างในเปลือกนะครับ พวกนี้เป็นของเครื่องรางของขลังของทนสิทธิ์จากธรรมชาติ สามารถกรอบเอาไว้ได้นะครับ นะฮะ มันจะอยู่ข้างในเปลือก เราต้องแกะเปลือกมันออก นี่สามารถกรอบเก็บไว้ในตั๋วได้ครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 อันครับ อันนี้ที่ผมแกะมาแล้วนะ เป็นคตมัน ครับผม เดี๋ยวถ้าแกะเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปอยู่ลงใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนะครับ ครับผม